เลขเด็ดพิธีหล่อสมเด็จพุทธาลโตพรหมรงศรีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ข้อหวยไม่พลาดแห่ส่องเลขเด็ด16 กันยายน 66 พิธีหล่อสมเด็จพุทธาลโตพรหมรงศรีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของวัดดังเมืองคอน 12 กันยายน 2566 ที่บริเวณใต้ต้นประดู่หน้าศาลาไอ้ไข่เด็กวัดเขาพระทองหมู่ 1 ต.เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชพระมหาอารยนันท์อนันโทเจ้าอาวาสวัดพร้อมด้วยพระอาจารย์เตชธรรมหลวงง่นพรรองเจ้าอาวาสเกจิดังสายเขาเอ้าเจ้าของตำรับปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์สัมมาสัมพุทธเท้าและคณะสงฆ์บรรดาลูกศิษย์วัดและทีมช่างหล่อพระพุทธรูปทำพิธีบวงสรวงเทปูนหล่อฐานบัวพระพุทธรูปอีก2องค์ประกอบด้วยสมเด็จพุทธาลโตพรหมรงศรีและหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหน้าตักกว้าง2 เมตรสูง 3.80 เมตร โดยพระมหาอารยนันท์ให้ลูกศิษย์นำวัตถุมงคลจตุคามรามเทพผ้ายันจตุคามรามเทพรุ่นต่างๆนับร้อยรุ่นรวมกว่าแสนองค์มูลค่าสูงองค์ละหลายพันบาทหากคิดมูลค่าวัตถุมงคลองค์จตุคามรามเทพที่นำบรรจุใต้ฐานพระพุทธรูปทั้งสององค์คิดมูลค่าสมัยนั้นนับพันล้านบาท นอกจากนี้ยังนำวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดบรรจุลงในเบ้าฐานบัวพระพุทธรูปก่อนพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลและนำน้ำพระพุทธมนต์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจากการประกอบพิธีของหลวงพ่ออานเตชธรรมประพรมทั่วเบ้าหล่อฐานบัวพระพุทธรูปทั้งสององค์พร้อมจุดธูปจำนวน39ดอกปักลงในเบ้าหล่อแล้วเทปูนจนเต็มเบ้าในส่วนขององค์สมเด็จพุทธาลโตพรหมรงศรีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจะมีการประกอบพิธีหล่ออย่างเป็นทางการในเวลา 9:09 น.ของวันที่ 15 กันยายนนี้ ขณะที่บรรดาคอหวยที่ร่วมพิธีไม่พลาดที่จะส่องเลขมงคลในพิธีหล่อพระพุทธรูปสององค์รวมทั้งเลขป้ายทะเบียนรถบรรทุกรถโม้ปูนคือหมายเลข 70-4681 นครศรีธรรมราช 82-9863 นครศรีธรรมราชและทะเบียนพค 8504 ระยองของรถกระบะที่บรรจุวัตถุมงคลองค์จตุคามรามเทพเพื่อเสี่ยงโชคหวยงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ เจ้าอาวาสฉันบวบลาสิกขาแล้วแม่เผยไม่ใช่เรื่องจริงลูกถูกใส่ร้าย ญาตินำรถมาขนทรัพย์สินเจ้าอาวาสที่ชวนผัวชาวบ้านฉันบวบออกจากวัดหลังลาสิกขาเมื่อคืนที่ผ่านมา แม่เผยไม่ใช่เรื่องจริงลูกถูกใส่ร้าย จากกรณีเจ้าอาวาสวัดเกาะขันในพื้นที่ต.ป่าพยอมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงได้ก่อพฤติกรรมฉาวโฉ่จนถูกชาวบ้านจับได้พบแชทหายหนุ่มๆและสามีของโยมที่เป็นวัยรุ่นข้างวัดมาร่วมหลับนอนโดยใช้ยาบ้าชวนมาร่วมเสพแล้วหลับนอนในพฤติกรรมชายรักชายมานานหลายปีแต่ไม่มีใครทำอะไรได้เนื่องจากเจ้าอาวาสคนดังกล่าวเป็นหลานของเจ้าคณะอำเภอ จนล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจลาสิกขาไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ล่าสุดในวันนี้ 13 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดเกาะขันขันธาวาสอีกครั้ง พบว่าบรรดาญาติของอดีตเจ้าอาวาสได้เข้ามาขนสิ่งของที่เป็นสมบัติส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสกลับไปยังบ้านพักแต่ไม่พบอดีตเจ้าอาวาสดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งญาติรายหนึ่งบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสคนดังกล่าวได้เดินทางเข้าไปกรุงเทพมหานครแล้ว โดยทางญาติขอร้องและห้ามมิให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพนิ่งและถ่ายคลิปวิดีโอบอกว่าเมื่ออดีตเจ้าอาวาสลาสิกขาแล้วเรื่องทุกอย่างก็ขอให้จบกันไปได้แล้วการเสนอข่าวของสื่อมวลชนไม่เกิดผลดีอะไรต่อศาสนาและครอบครัวของอดีตพระดังกล่าว ในขณะที่ชายคนหนึ่งที่อ้างตัวเองว่าเป็นกรรมการวัดขอตรวจสอบบัตรประจำตัวสื่อมวลชนด้วยพร้อมยืนยันว่าทรัพย์สินที่มาเก็บในครั้งนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสที่ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของวัดหรือของคณะสงฆ์แต่อย่างใด ในขณะเดียวกันทางผู้ปกครองคณะสงฆ์วหวงทลพหวงดุพัดหวนได้มอบหมายให้พระรูปหนึ่งเข้ามาเก็บสิ่งของในกุฏิของอดีตเจ้าอาวาสเนื่องจากสิ่งของดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของสงฆ์เมื่ออดีตเจ้าอาวาสลาสิกขาแล้วสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาจึงต้องเป็นสมบัติของทางคณะสงฆ์ เมื่อผู้สื่อข่าวขอสอบถามรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นพระรูปดังกล่าวได้ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดในเรื่องนี้บอกเพียงสั้นๆว่าได้รับมอบหมายจากพระผู้ใหญ่ให้มาเก็บสิ่งของสงฆ์เท่านั้นเรื่องฉาวดังกล่าวจบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้จบกันไป